วันนี้จะชวนทุกคนมากินเนื้อย่างวากิว เอ ไฟว์ แบบจุกๆค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าโชไทอัน Second Rich ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเนื้อเขานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็น เอ ไฟว์ ทั้งหมดเลยค่ะ คำแรกที่รอคอยก็มาแล้ว รสชาติอร่อยนุ่มละลายในปากไปเลยค่ะ นอกจากรสชาติดี Presentation ก็ดีด้วยนะ Dry Ice จัดเต็มไปเลยจ้า ส่วนอันนี้เป็นเนื้อ สิบ วิและเนื้อ ห้า วินะ แนะนำเลยค่ะ ใครมาก็ต้องลอง มัวแต่เมาส์ค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะทุกคน มาดูซิว่า เอ ไฟว์ มันจะนุ่มละลายในปากจริงไหม นี่ค่ะ เป็นไง ดูจากสีหน้านะคะ ถึงกับต้องลองวาวยกนิ้วให้เลย ส่วนนี้เป็นซูชิวากิวบีบมะนาวอย่างเดียวอร่อย soy sauce ไม่ต้องเลยค่ะ และเมนูต่อไปนะคะ ใครมาต้องสั่งแฮมเบอร์กค่ะ หน้าตาเหมือนเนื้อที่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ แต่มีความนุ่มฉ่ำเด้งนะคะ กินกับซอสที่มีรสชาติออกเปรี้ยวๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนจานนี้จำชื่อไม่ได้รู้แต่เป็นไข่ดิบกับเนื้อดิบนะคะ กินครั้งแรกเหมือนกันค่ะ รสชาติแปลกๆ แต่ก็อร่อยดีค่ะ สรุปสองคนมื้อนี้จ่ายไป สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท